พันธกิจของคุณทักษิณชินวัตรหลังจากกลับประเทศไทยนะก็คือการนำเพื่อไทย ชนะในการเลือกตั้งครั้งต่อไปให้ได้นะหลังจากที่การเลือกตั้งเมื่อปี
ครับ
66 เนี่ยฮะ
ครับ
ถือว่าเป็นความพ่ายแพ้ของเพื่อไทยในรอบ 22ปี
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยนะ
ครั้งแรกที่ตั้งตระกูลไทยรักไทยพลังประชารัฐเพื่อไทยมาเนี่ย
มาเลย 22 ปี
22 ปี
โอ้โห
นี่เป็นการพ่ายแพ้ครั้งแรกที่ไม่ได้แชมป์
ใช่
นะ
และตอนนี้พันธกิจใหญ่มากนะในการที่เอาเพื่อไทยกลับมาชนะการเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
และจัดตั้งรัฐบาลได้อีกครั้งเนี่ยโอ้นี่
ครับและก็ต้องบอกว่าตัวเปลี่ยนเกมทางการเมืองของเพื่อไทย
ครับ
และก็น่าจะเป็นของประเทศด้วยคือคุณทักษิณชินวัตร
คุณทักษิณนะ นี่ให้สัมภาษณ์ที่สุรินทร์เหรอ
ครับที่สุรินทร์เนี่ยนะครับคุณทักษิณตอนนั้นไปงานอะไรบวชใช่ไหม
งานบวช
งานบวชที่ถวายเป็นพระราชกุศลเนี่ยนะบอกทันทีนักข่าวไปสัมภาษณ์บอกว่าหลังจากเดือนสิงหาคมนี้เป็นต้นไปผมจะขอทำงานมีรูปธรรมออกมาเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ
ครับ ครับ
เราต้องสร้างความมั่นใจเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดสมความปรารถนาทุกการให้เน้นย้ำว่าเดือนสิงหาจะเริ่ม kick off
ทำไมต้องสิงหา
ก็สิงหาหนึ่งคุณทักษิณมั่นใจแล้วว่าพ้นโทษ
พ้นโทษเลยใช่ไหม
พ้นโทษเนี่ยมันทำให้ไม่มีดราม่าแล้วว่านักโทษอะไรจะมาอยู่แม้ว่าตอนนี้ไปไหนไปไหนต่อไหนได้เนี่ย
ครับ
ยังอยู่ในระหว่างการพักโทษ
แต่ถ้าพ้นโทษแล้วทำอะไรได้มากกว่าเดิม
ใช่แล้วคนจะไปบอกว่าก็ยังมีคดี1-2เขายังไม่ใช่นักโทษนะ
ใช่
อันนั้นเป็นผู้ถูกกล่าวหา
ถูกต้องใช่เพราะฉะนั้นเดือนสิงหาเนี่ย
ครับ ครับ
น่าจะมีการขยับปรับทัพครั้งสำคัญ
ถูกต้อง
นำโดยคุณทักษิณ นั่นแหละดิ
ก็ต้องบอกว่าสิงหาเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยนะครับที่บอกนะได้ใบบริสุทธิ์
นี่ ครับ
ใบบริสุทธิ์ในความหมายของกรมราชทัณฑ์นะ
ใช่ครับ
ในที่ภาษาทางการของกรมราชทัณฑ์ทำกิจกรรมการเมืองได้ทุกอย่างปัจจุบันเนี่ยก็ทำได้เพียงไม่ได้มีข้อห้าม
ทำได้ คือยกเว้นดำรงตำแหน่งทางการเมือง
แต่ปัจจุบันเนี่ยถึงแม้พักโทษเนี่ยก็ไปนู่นนี่นั่นได้แต่เพียงแต่จะโดนดราม่าใช่ไหม
ครับ เพียงแต่ว่าพอสิงหาปั๊บยกระดับอีกขั้นหนึ่ง
ถูกต้อง
มีบทบาทสูงขึ้นในทางการเมืองแน่นอน
ชัวร์ปัจจุบันก็มีบทบาทไหม
มีคนวงในคงไม่มีตำแหน่งอะไรนะ
อันนี้ชัวร์ผมเคยบอกแล้วนะรับรองว่าคุณตำแหน่งคุณทักษิณเนี่ยไม่เป็นที่ปรึกษานายกไม่เป็น
ใช่ ไม่เป็น ใช่
และไม่เป็นรัฐมนตรีไม่คิดหรอกเพราะตอนนี้ใหญ่กว่าที่ปรึกษานายกไหม
เป็น นั้นเป็นทำไมอีกอะนะ
นะครับ
ภารกิจสำคัญฟื้นเศรษฐกิจให้ได้ด้วยนะฟื้นเศรษฐกิจได้ตอบโจทย์ว่าเพื่อไทยคะแนนนิยมดีขึ้น
ครับ
และตอบโจทย์เรื่องการเลือกตั้งแต่หัวใจต้องเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะ
ครับ
หัวใจต้องเริ่มอย่างนี้นะอย่างที่บอกตลอดนะเพื่อไทยเนี่ยก็มี branding เพื่อไทยและคุณทักษิณนะที่ผ่านมา
เรื่องเศรษฐกิจ
22-23 ปีเนี่ยมี branding คือเป็นพรรคการเมืองที่ให้ความสำคัญกับการฟื้นเศรษฐกิจใช่ไหม
และคนที่สร้างแบรนด์นี้ไม่ใช่ใครอื่น
คุณทักษิณแหละ
คุณทักษิณ
ใช่
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรื่องเอาว่านโยบายดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยนะที่เกิดขึ้นครั้งแรกตอนหาเสียงเนี่ยผมเชื่อว่ามาจากคุณทักษิณเพราะ
ครับ คุณทักษิณใช่ไหม
พี่วีสังเกตดูนะคนอธิบายทุกคนเนี่ยอธิบายไม่เหมือนกัน เพราะว่าเวลาไปรับฟังบรีฟเนี่ยนะ
ครับ
รับฟังคนละทางแล้วอธิบายคนละที
คนละทีใช่ไหมเลยไม่ใช่ต้องบอกว่าแบรนด์คุณทักษิณเนี่ยถึงขั้นมีการถูกแบบนิยามเลยสมัยนั้นคือ
ทักซิโนมิก
ทักซิโนมิกนะเพราะฉะนั้นต้องดูว่าพอสิงหากลับมาเนี่ยเรื่องเศรษฐกิจคุณทักษิณจะพูดยังไงบ้าง
ครับ พี่วีการนิยามไม่ใช่คนไทยนิยามเลยนะ
ใช่ใช่
ต่างชาตินิยาม
ต่างชาตินี่นำเป็นทักซิโนมิกนะ
ครับ
ประการที่ 4 มีบทบาทเต็มตัวในพรรคเพื่อไทยแบ่งกันบริหารกับลูกสาวเลยเหรอจะแบบนั้นเลยเหรอ
ไม่ต้องแบ่ง
ไม่ต้องแบ่งเนี่ย
ไม่ต้องแบ่งลูกสาวทำตามที่พ่อสั่ง
ครับ และไม่แน่นอนครับ
แต่พ่อก็ต้องฟังลูกสาวนะ
พอคุณทักษิณจะออกขยับเคลื่อนในเดือนสิงหาเนี่ยคนต้องไปถามข้อกฎหมายกับอาจารย์วิษณุ
ครับ
ว่าทำได้แค่ไหนนี่นะทักษิณนั่งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีช่วยงานพรรคเพื่อไทยได้
ได้
แต่ต้องเป็นสมาชิกหลังพ้นโทษสิงหานี้
ครับใช่ก็คือว่าคือเขามีไงว่าห้ามเป็นนักโทษอะไรเงี้ยนะทีนี้เนี่ยเป็น
ที่ปรึกษาได้
คือผมบอกแล้วว่าคุณทักษิณคงไม่รับตำแหน่งหรอก
ไม่รับหรอก
ที่ปรึกษานายกอ่ะไม่เอาแต่ว่าการที่ทำไมต้องเป็นสมาชิกพรรค
นะ ใช่ครับ
เพราะถ้าเป็นสมาชิกพรรคเข้าไปแนะนำอะไรเงี้ยมันจะไม่เป็นเรื่องการครอบงำพรรค
อ๋อคนนอกคนนอก
แม้ว่าจะครอบครองพรรคอยู่นะ
คนนอกคนนอกเพราะนั้นถือเข้าข่ายคนนอกครอบงำพรรคใช่ไหม
ครับ ใช่ทีนี้เนี่ยถ้าไปเป็นสมาชิกแนะนำแม้ไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพรรคได้ไหม
ได้
ครับ
ส่วนเรื่องลงเลือกตั้งเรื่องนั่งนายกไม่ใช่แนวทางแล้วผ่านไปแล้ว
โอ้ตอนนี้โอ้โหเขามองว่าอยู่ข้างหลังนี่มันนี่พี่วีพูดนี่อาทิตย์ที่แล้วคนอยู่หลังม่านเนี่ยหลังฉากการเมืองเนี่ย
หลังจากนี้
มี power มากนะ
<laughs> และแน่นอนครับโอ้โหเนี่ยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาคึกคักเลยนะ
ครับ ครับ
นี่75แล้วเหรอคุณทักษิณ
คือ75 ปีบริบูรณ์และคุณทักษิณช่วงเช้าวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเปิดบ้านทำบุญ
นี่ โอ้
ภายในนะแต่ตอนกลางวันเนี่ยเชิญคนใกล้ชิดทางการเมืองไปกินข้าว
ทำบุญนะ แต่เขาบอกว่าก่อน26กรกฎาคมเนี่ยโอ้ย เลี้ยงวันเกิดล่วงหน้ามาหลายกลุ่มหลายกวนแล้ว
เลี้ยงตั้งแต่นู่นเลย
ตั้งแต่เขา
ตั้งแต่เขาใหญ่แล้วก็วันที่25เนี่ย
ให ญ่ แถวซอยรางน้ำด้วยไปเลย
โรงแรมเนี่ยเขาบอกว่าจัด
คิง
birthday ให้คุณทักษิณเพราะว่าเจ้าของโรงแรมเกิดวันเดียวกัน
อ๋อวันเดียวกันใช่ไหม
จริงๆแล้วมันทุกๆคนอ่ะ อยู่ที่ไหนก็ไม่มีความสุขเหมือนอยู่บ้าน อยู่บ้านเรามีครอบครัว มีเพื่อนฝูงมีอาหารมีวัฒนธรรม มีสิ่งแวดล้อมที่เราเติบโตและชินมา ก็เป็นปีนี้เป็นปีแรก ก็ถือว่า มีความหมายและมีความสุขมาก ก็ไม่มีอะไรครับก็ห่วงบ้านเมืองเป็นเรื่องธรรมดา คนเคยเป็นอดีตนายกมามันก็คิดถึงบ้านเมืองห่วงบ้านเมืองห่วงประชาชน มีอะไรที่เราคิดว่า จะต้อง แนะนำติติงได้ เราก็จะทำผ่าน ช่องทางทางการเมืองเพื่อให้เขาได้ไปแก้ไขปัญหาประชาชนได้อย่างจริงจัง คือวันนี้ต้องเรียกความเชื่อมั่น เพราะว่าพอเราขาดความเชื่อมั่น ระบบ เศรษฐกิจทุนนิยมเนี่ย ความเชื่อมั่นและความเชื่อถือเนี่ยความไว้วางใจนะเป็นเรื่องสำคัญ เพราะนั้นต้องเรียกกลับคืนให้ได้ถ้ากลับคืนได้เนี่ย เงินก็จะไหลมาเอง
อ๋อนี่เนี่ยต้องบอกว่า
นะ
<laughs> เลี้ยงวันเกิดมาตลอดพอพูดถึงคุณทักษิณเนี่ยหน้าที่หลักๆของเดือนสิงหาจะทำสองเรื่องใหญ่หนึ่งก็คือเรื่องของเคลื่อนในมุมของพรรคการเมืองก็คือเพื่อไทย
ครับ ครับ อืม ครับ
ว่าจัดทัพปรับยังไงอันนี้แกนนำก็คือคุณอุ๊งอิ๊งลูกสาวต้องไปตามตรงนั้นอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเชื่อมโยงซึ่งกันและกันก็คือรัฐบาล
อืม ครับ พรรคร่วม
พรรคร่วมรัฐบาลจัดการเรื่องแนวนโยบายต่างๆ
จะ manage ยังไงให้พรรคร่วมไม่แตกแยก
แนวนโยบายยังไงนะหรือว่าให้คำแนะนำเรื่องของการวางตัว
หรือ อาจจะบอกว่าเอ้าไอ้พรรคนี้เนี่ยมันเฮี้ยนเฮี้ยนยังไงไม่รู้เพราะฉะนั้นเอาครึ่งพรรคออกเอาอีกพรรคหนึ่งมาเข้า
พรรคอะไรเนี่ย
ไม่รู้ไปดูเอง
พรรคที่นะ
พรรคที่อยู่ในป่า
พรรคที่คุณเฉลิมจะไปนั่งกันเหรอ
พรรคที่อยู่ในป่า
<laughs> โอ้โห
นะ
นี่ต้องบอกว่าตัวเปลี่ยนเกมไม่ใช่คุณทักษิณแต่ถือนโยบายสำคัญ
ครับ
แต่ว่าคนเคลื่อนนโยบายนี่ใช่ไหมก็คือคุณทักษิณ
ก็คนกำหนดนโยบายนั่นแหละครับนะเพราะว่าอย่าลืมนะครับตั้งแต่คุณทักษิณเนี่ยเข้ามาเล่นการเมืองเต็มตัวในปี
ใช่ไหม
2537 และก็ สปริงบอร์ดไปเป็นนายกรัฐมนตรีปี 2544 เนี่ย
44
3 นโยบายที่คนจำได้ทุกวันนี้คืออะไรพี่วี
หนึ่งรัก30 บาทรักษาทุกโรคกองทุนหมู่บ้านพักหนี้ปะ
พรรคนี้
เอาที่ผมจำแม่นเหรอ
ใช่มันเป็น3นโยบายที่ คนจำแม่นไอ้9นโยบายของก้าวไกลจำได้ไหม
ครับ ก้าวแก้รัฐธรรมนูญ
ก็จำมีอันเดียวปฏิรูปกองทัพ
ปฏิรูปกองทัพแก้รัฐธรรมนูญ
แต่ว่าอย่างอื่นจำไม่ได้มันเยอะไป
เยอะไปใช่ไหม
นะแล้วก็ไม่มีรูปธรรมที่แตะกับพี่น้องประชาชนโดยตรง
ครับ